Premium Beat dot com.
วันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องวิธีการ ตั้งสี และตัวหนังสือขนาดของหน้าจอโฮมนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ กดไปที่ปุ่มโฮม กดไปที่ฟันเฟือง กดที่ครับ Word หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กดโอเค กดโอเคเที่ยวหนึ่งครับ แล้วก็กดไปที่ฟอนต์ สังเกตนะครับผม มันจะมีให้เลือกเป็นขนาดตัวหนังสือ แล้วก็ขนาดของสีตัวหนังสือนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ เรากดไปที่ขนาดของตัวหนังสือก่อนนะครับ ปกติจะเลือกที่มีเดียม กดไปที่ large ก็คือไซส์ใหญ่สุดนะครับ สังเกตตัวหนังสือมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ และต่อไปตั้งที่สีของตัวหนังสือนะครับ มันจะมีไว้ปกติไว้ใช่ไหมมันก็จะมี black อ่า สังเกตสีก็จะเปลี่ยน หรือจะเลือกสีอื่นๆนะครับ แล้วแต่เรานะครับ เราลองกดดู มันก็จะเปลี่ยนสีให้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราลองกดไปเลือกสีดำจะได้เห็นชัดเจนนะครับผม โอเค แล้วกดโอเค กดโอเคเที่ยวหนึ่ง กดกากบาทปิดไป เห็นสังเกตไหมครับ ตัวหนังสือ มันก็จะเปลี่ยนไปเลยสี แล้วก็ขนาดก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม อันนี้ก็จบขั้นตอนการเปลี่ยนสีและขนาด ของปุ่มหน้าจอโฮมนะครับผม ขอบคุณครับ